สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มีดเดินป่า Hiking Knife นะครับอยู่กับผมครูอ๋อนะฮะซึ่งบางคนก็ไม่เรียกว่ามีดเดินป่า Hiking Knife แล้วนะครับผมเรียกว่าร้านมีดครูอ๋อนะฮะ <laughs> ก็คือแบบว่า ผมเนี่ยนะฮะ อยากจะรีวิวงานไทยบ้างหลังจากที่ผมรีวิวมีดเดินป่าแบบสไตล์ต่างประเทศไปก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ วันนี้เลยจัดงานไทยมาสัก6เล่มนะฮะซึ่งมี2แบบให้ท่านผู้ชมเลือกจะมี2ไซส์นะครับผมไซส์เล็กก็จะเป็นแบบนี้ไปเลยนะฮะ แล้วก็ไซส์ขนาดกลางจะเป็นตัวนี้มันจะมีตัวใหญ่กว่านี้อีกซึ่งผมยังไม่ได้เอามานะฮะลองดูก่อนว่าท่านผู้ชมจะชอบหรือเปล่าถ้าชอบถูกใจเดี๋ยวผมจัดมาให้แน่นอนนะครับ ไซส์เล็กเนี่ยนะฮะความยาวเนี่ยมันจะอยู่ตลอดเล่มนะครับอยู่ที่26เซนติเมตรครับ เดี๋ยวส่วนอื่นเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังอีกทีนะฮะเป็นงานเหล็กแหนบนะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรารีวิวแบบฉบับเต็มๆกันหน่อยดีกว่าเริ่มจากซองนะครับเป็นซองหนังนะซึ่งไม่ใช่ซองหนังแท้นะน่าจะเป็นหนังเทียมนะครับเพราะว่าเนื้อสัมผัสต่างๆเนี่ยเท่าที่ผมจับดูแล้วเนี่ยนะมันมีความแข็งกระด้างกว่านะฮะแล้วจะมีตัวเย็บหมุดนะครับเดินด้ายด้วยความแน่นหนาและก็ทนทานนะครับผมมีความปราณีตในการเดินด้ายอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะจะมีจุดนิดหน่อยนะครับตรงนี้นะฮะเป็นด้ายที่เหมือนก็เป็นรอยต่อนะครับไม่ได้ขาดนะตรงนี้คือใช้ได้ปกตินะครับผมมีหมุดปักที่ซองอยู่3จุดนะครับเพื่อความแน่นหนา บริเวณตัวล็อกมีดเนี่ยจะเป็นตัวล็อกเป็นแบบกระดุม นะฮะติดแบบนี้ ซึ่งถ้าเป็นมีดเดินป่าของต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้เป็นลักษณะของตีนตุ๊กแกนะฮะซะมากกว่า โอเคดีไซน์โดยทั่วไปเนี่ยผมเรียกได้ว่ากระทัดรัดเลยนะครับผมสำหรับเจ้ามีดตัวนี้นะฮะพอผมแกะซองออกมา ปึ๊บลืมบอกไปนะครับบริเวณซองตรงนี้ท่านผู้ชมสามารถที่จะไปขยายเพิ่มเพื่อร้อยเข็มขัดได้นะครับผมโดยการเอาตะปูตอกตรงนี้ก็ได้นะฮะให้เป็นรูตรงนี้ก่อนแล้วใช้มีดคมๆกรีดมานะครับตัวมันเองก็ได้กรีดมาให้มันยาวๆนะครับ จะสามารถใส่ร้อยเข็มขัดได้นั่นเองนะครับผมอ่ะ ทีนี้ผมจะพูดถึงเจ้าตัวมีดกันหน่อยดีกว่า นี่นะครับ มีแบรนด์อารันยิกแท้แปะให้นะครับตรงนี้เลย นะ นี่ ท่านผู้ชมดูดีไซน์ครับ ใบมีดเป็นแบบ two-tone 2สีนะครับทำด้วยเหล็กแหนบสันเนี่ยหนาประมาณ คือไม่ประมาณอ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวเอาแบบตรงชัดๆนะ วัดตั้งแต่นี้แล้วกันฮะจะได้เห็นชัดๆนะครับ เกือบ5 มิลลิเมตรเลยนะฮะ สันหนามากนะฮะ มันเป็นงานเดินป่าเนาะแล้วด้วยความที่ น้ำหนักต่างๆเนี่ยเวลาผมสัมผัสเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันคืองานเดินป่าจริงๆที่มันมีคุณภาพเพราะน้ำหนักเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะฮะ ตัวเล็กแค่นี้ผมรู้สึกได้เลยว่าน้ำหนักมันพอๆกับมีดโคลัมเบียเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะเท่าเปล่านะลองดูครับ 192 กรัมครับซึ่งงานโคลัมเบียตัวเล็กเนี่ยนะฮะไม่ใช่ตัวเล็กตัวแบบไซส์ที่ผมขายที่ร้านเนี่ย290 บาทเนี่ยนะครับผมน้ำหนักอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ230 กรัมนะซึ่งก็ห่างจากตัวนี้แค่เล็กน้อยนะด้วยความที่ใบมีดของมันเป็นเหล็กแหนบนะฮะเลยทำให้คุณภาพของมันเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุ้มเกินราคาแน่นอนนะฮะดูตรงสันตรงนี้จะมีรอยฟันเลื่อย นะฮะจะมีรอยฟันเลื่อยตรงนี้เปิดขวดได้นะตรงนี้เปิดขวดได้ แล้วตรงปลายไม่ได้แหลมมากนะท่านผู้ชมฮะไม่ได้แหลมมาก เนี่ยนะเพราะว่ามันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการเจาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความกระชับในการใช้งานนั่นเองนะครับเปิดขวดได้นะอุ้ยผมเพิ่งสังเกตนะครับว่ามีร่องเลือดด้วยนะ นี่ร่องเลือด ร่องเลือดคือเวลาที่ท่านผู้ชมเนี่ยเอามีดไปแทงเนื้อหมูหรือว่าเนื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเข้าไปซึบเนี่ยนะฮะถ้ามีดไม่มีร่องเลือดเนี่ยเวลาดึงกลับมาเนี่ยมันจะทำให้การดึงเนี่ยมันดึงออกมาได้ยากเพราะเนื้อมันจะบีบรัดนะแต่ถ้าเกิดมีอากาศแทรกเข้าไปได้แบบนี้นะครับการดึงมีดออกมาเนี่ยจะมีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับผมตรงนี้ตีตราเป็นรอเรือเลยนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับเจ้าตัวเล็กเนี่ยนะครับราคาจะอยู่ที่199 บาทนะครับผมมีค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งปกติตามที่ร้านเราจะส่งเลยครับตลอดนะฮะ มาดูตัวขนาดกลางกันบ้างดีกว่านะก็ถือว่าเป็นตัวใหญ่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในไซส์ของมีดเดินป่าจริงๆนะครับนี่คือไซส์ขนาดกลางนะฮะ ไซส์นี้ น้ำหนักขนาดนี้ ผมว่าน่าจะเป็นมีดที่เหมาะที่สุดสำหรับการเดินป่านะซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ มีประสบการณ์ในการไปเที่ยวเล่นในป่าอยู่พอสมควรเพราะว่าผมคือเด็กบ้านนอกนะฮะยิงนกตกปลาเดินป่าบนเขาเงี้ยนะครับผมก็ไปขึ้นมาหาหน่อหมกหน่อไม้นะฮะนี่คือมีดที่ผมรู้สึกว่ามันพกพาไปแล้วมันใช้งานได้ครบเครื่อง ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็จะหนักกว่านี้นะฮะอาจจะทำให้เหนื่อยในการพกพานะฮะ โอเคตรงซองเนี่ยเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมสามารถที่จะร้อยเข็มขัดตรงนี้ได้นะท่านผู้ชมสามารถที่เจาะขยายรูเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับซองหนังตัวนี้นะฮะแกะกระดุมออกมาอ่ะดูหน้าตากันหน่อยครับ ผมบอกว่า <laughs> คุณเชื่อไหมว่าอยู่กับผมไม่นานหรอกเล่มนี้นะฮะไปแน่นอนครับ มันเป็นงานไทยที่ผสมผสานกับความเป็นแลมโบ้ของต่างประเทศนะฮะ ใบมีดเป็นสี two-tone นะมีตัวเปิดตรงนี้ด้วยนะครับผมตรงนี้มันจะเป็นเปิดขวดนะแต่ว่าไม่สามารถตัดลวดได้นะ เนี่ย แต่เขาทำมามีความคมนะครับผมคือความเนียนในการทำเนี่ย มันยังไม่ถึงขั้นแบบว่าเนียนแบบ smooth ไปเลยนะด้วยความที่เหล็กมันเป็นเหล็กแหนบด้วยละมั้งนะฮะการทำให้มันเป็นร่องหรือว่าการที่จะทำให้มันเนี่ย เป็นรูปลักษณะตามที่ต้องการเนี่ยมันต้องใช้ความสามารถสูงนะครับผม น้ำหนักดีมากเลยมันเท่าไหร่กันแน่วันนี้เดี๋ยวลองดูนะ ตัวเล็กเมื่อกี้มันอยู่ที่190กว่านะครับผมกว่ากรัมนะแต่ตัวนี้ล่ะอ่ะลองดู 300นะ78 กรัม โอ้โห เหมาะนะ ผมว่าถ้าเกิดหนักกว่านี้เดินป่าลำบากแล้วล่ะนะฮะ ไหนจะเดินป่าเหนื่อยแล้วมาพกมีดหนักๆอีกก็เหนื่อยเพิ่มเลยนะอารัญยิกแท้นะครับอารัญยิกแท้ ตัวนี้นะฮะ สันหนา 4 มิลลิเมตรถึง 5 มิลลิเมตรเนี่ยผมว่าน่าจะ 5 นะ หนาขนาดนี้ 4 ครับผม 4 นะ 4 มิลลิเมตรนะครับผมเอ๊ะทำไมตัวเมื่อกี้มันวัดไม่ดีนะขอดีๆนะฮะเมื่อกี้ผมวัดแล้วผมพยายามที่จะให้ท่านผู้ชมเห็นด้วยไง มันก็เลยต้องเอียงๆนะครับแต่ผมขอวัดให้ชัดๆก่อนนะ 4 มิลลิเมตรนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้า 5 มันก็จะหนาไปนะสำหรับผมนะ ผมก็ว่าอยู่มันน่าจะ 4 นะ อ่ะ ก็สำหรับตัว มีด อารัญยิกตัวนี้เดินป่านะครับไซส์กลางราคาอยู่ที่250 บาทครับท่านผู้ชม ฟังไม่ผิดนะราคา250 บาทนะครับมี3เล่ม มาขายเหมือนเอามันเลยนะ <laughs> ไม่ได้เอากำไรเท่าไหร่เลยนะฮะแต่ก็มีบ้างนะกำไรมีบ้างนะครับก็ต้องยอมรับว่าไหนได้กำไรก็คือกำไรอันไหนน้อยก็คือน้อยจะได้5 บาท10 บาทก็คือกำไรนะครับผม <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตาม ทางมีดเดินป่า Hiking Knife นะครับและถ้าเกิดคุณอยากจะอุดหนุนเราคุณก็สามารถที่จะติดต่อที่เบอร์โทรตรงคำอธิบายของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับจะมีทั้ง Line แอดแล้วก็จะมีทั้ง Facebook นะฮะที่ทำให้คุณเนี่ยไปถึงนะแหล่งข้อมูลเพื่อที่จะอุดหนุนมีดของผมได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนค่ากับข้าวของผมนะฮะก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ <coughs> โอ้ยน้ำลายติดคอสวัสดีครับ